ภิกขุทุกรูปเนี่ย นะที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ยจัดเป็นนาชั้นเลิศ ที่จะช่วยสืบสานสืบต่อพระธรรมของพระองค์ นะ ฝากเนื้อธรรมที่เป็น อันเป็นอริยะ ที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยหลุดพ้นได้ จะฝากไว้กับใครต้องฝากไว้กับคนที่ศรัทธาตัวเองมากที่สุดใช่ไหม อ่า แล้วคนที่ศรัทธาตัวเองมากที่สุดคือใครก็คือพระเจ้าก็บอกภิกขุภิกขุณีจัดเป็นนาชั้นเลิศ เพราะเขาสละบ้านเรือนมาแล้วไง เขาสละมาแล้วเขายอมมอบกายถวายชีวิตกับพระผู้มีพระภาคแล้วพระเจ้าถึงบอกไงเราบวชเพื่ออุทิศพระศาสดา อุทิศต่อพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะนี่เราต้องรู้ตัวเราว่าเอ้ยเราบวชมาอุทิศต่อพระองค์นะ